สวัสดีครับ วันนี้จะชวนมากินน้ำยาขนมจีนน้ำยาหมูที่ทำกันนะครับ มามามานี่ เอาเยอะๆเลยดูจะ กินสามหัว
บอก กินนะ
ใหญ่ๆ
ซื้อมาเลย
ใส่ผักสะระแหน่ใส่ถั่วนะครับผม
กินก็
เป่าก่อนร้อน
จิ้ม เขียวหวานลูกชิ้น ปลาขาย ไม่ชอบ ซื้อขนมจีนแล้ว
อร่อย
โอ้ยซื้อขนมจีนปลา
มาเด้อ
ร้านที่
พอจะไปเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้ใครได้บ้างไหมครับ
ที่ชื่อกันเลยนะ
<laughs>
ใกล้ๆกัน
คำใหญ่ๆเลย
เยอะมีสมควรเนาะ อยู่ที่งานอย่างนี้
เลือด
กินแล้วค่อยไปอาบน้ำ
เข้าท่า
กินแล้วที่เราไม่
แต่พอใส่ขนมจีนแล้วมันจืดเนาะ
เรา
ใครชอบเค็มชอบอะไรก็เติมเอาเองครับชอบเผ็ดก็ใส่พริกอีก
เขียวหวานลูกชิ้น
แต่ว่านี่กำลังพอดี
ลูกชิ้นมาให้
สะระแหน่ถั่ว คำใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวซื้อขนมจีนมาให้ฝากมันนะ
อร่อย
ทำอะไรกินอร่อยเลย กินแกง โอ้โห ไม่อยู่ได้ ไม่ได้ก็ทำกินเลย ไม่อยู่อะไรก็ได้ละ กิน
อร่อยอะ เข้าท่ากับฝีมือใช้ได้กันแล้วเราเนาะ
ไม่เลย บอกอะไร
มา เลือด
มาแต่เช้าไป
คำใหญ่ๆเลย
อร่อยเยอะ ทำ
ร้อน ฮะ
เช้า
ร้อน โอ้ยเผ็ด เผ็ดดาร้อนดา มาเด้อ เราจะว่าไม่เรียกนะครับ ว่ามันเย็นแล้วนะแต่มันยังร้อนอยู่
กินใส่กันเลย ไปตอบไปแล้วนะสิ
ขอตัวนะครับ ไปกินก่อนนะครับ บ๊ายบาย